V9 V9
กรีดิผิดจริงเลย
จะบอกว่าอะไรรู้ไหมมาร์ค
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
แล้วตรงไหนโอเค
นั่งเลยครับ
ค่ะ นั่งตรงไหนคะ
ของหนูเป็นคริสติน่าอากิล่า
<laughs> ค่ะ
รู้จักพี่เขาดังจากชุด ที่เซ็กซี่มาก มั่นใจไหม
หนูจะเซ็กออกเหรอคะ คือชุดวันนี้ของหนูก็โชว์พุงหนูก็ยังปิด
หนู หนูมั่นใจไหมถามจริง
อืม
ถ้าจะแต่งตัวเซ็กซี่
เซ็กซี่ประมาณไหนคะ
ถ้าเช่นเกาะอก กระโปรงสั้นหนูนึกถึงเขาชุดอัลบั้มชุดหนึ่งได้ไหม ที่เขาใส่แบบ เกาะอก มีซิปแล้วก็ติดเพชรทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย
หนูอ้วนอะ หนูอยากได้อะไรที่มันพรางขาใหญ่ๆของ
ไม่อ้วน
ใส่อะไรเรามั่นใจบ้างอย่าง
หนู
แต่อย่าลืมว่าคริสติน่าเขาไม่ใส่กางเกงนะ
นี้ดีกว่า
ไม่ใส่กางเกงถ้าหนูเป็นขายาวแล้ว
เขา
ก็อกแทนได้ไหมคะ
อืม
เพราะว่าหนูแบบหนูไม่มั่นใจขาตัวเอง
ไม่มั่นใจนะโอเคนั่นคือความหน้าผมล่ะที่ฝันไว้
แต่แบบ หน้าผมเหรอคะ พี่คิดว่าหน้าผมหนูควรจะเป็นยังไงคะ
ต้องเซ็กซี่หน่อยไหมพี่ว่าผมโอเคแล้วล่ะปล่อยผม อาทิตย์แล้วหนูโดนรวบตึงรวบผมแล้วปล่อยเป็นหน้ามาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
หนูคิดยังไง
หนูไม่ชอบรวบเพราะหนูเป็นคนหน้าใหญ่
อืม ดีมาก
หนูชอบให้หัวฟู
ผมก็ต้องเซ็กซี่อ่ะพี่คิดว่า
ๆพี่ว่าชุดออกมาประมาณไหนดีคะ
ถ้าอย่างนั้นก็อาจจะเป็นข้างบนเป็นเกาะอกข้างล่างเป็นกางเกงยีนเป็นกางเกงแบบตรงๆ มาใส่ส้นสูงให้เราสูงขึ้น
ส้นสูงมีปัญหาไหมครับ
ไม่ค่ะ
อืม
ก็
อาจจะ
เนาะ
คือโชว์พุงแต่หนูจะได้ไปลดหุ่น
ไม่โชว์อาจจะไม่อาจจะไม่ต้องโชว์อาจจะใส่เป็นครอเซ็ตเป็นแบบ
เออ รัดรัดนั่นนั่น
นั่นเลยแล้วก็มีอะไรแบบคือเราจะเอากลิ่นไอของตินาเข้ามาด้วย
อ๋อ
เราจะมั่นใจไหมแบบนั้นหรือเรามีฝันอะไรอีกที่คิดว่าอยากใส่
แล้วอัน อะไรที่เป็นตัวเราอะไรที่แบบรู้สึกว่าเออมันเป็นเรานะ
หนูเป็นคน
วันตัวจริงไม่เหมือนกับเมื่อวานไม่เหมือนอยู่ในทีวีนะ ตัวจริงสวยกว่า
โอ้ยขอบคุณค่ะ หนูแบบหนูไม่มั่นใจถ้าว่าหนูจะเซ็กซี่ได้ไหมคะ
<laughs> จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องเซ็กซี่เหมือนเขาพี่ตินาเนี่ยเขาเซ็กซี่ด้วยบุคลิกเพราะฉะนั้นถ้าเราห่วงมากเกินไปมันจะทำให้เราเกรงเพราะฉะนั้นต้องเป็นตัวเราเองก่อนเมื่อเราเป็นเราเองก่อน แล้วเพลงมันจะพาไป คือพยายามเป็นตัวเราให้มากที่สุดเราไม่ได้ก๊อปปี้เขานึกภาพออกไหมคะคือไม่ต้องไปพะวงเรื่องนั้นเรื่องต่างๆเหล่านั้นเพราะถ้าพอเราพะวงปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ไม่ relax นะ
หนูควรจะลดความอ้วนใช่ไหมคะ หนูอ้วนมากเลยอะแขนเขินใหญ่
นิดนึง พี่ว่าออกกำลังกายอ่ะเราอายุเท่าไหร่
17ค่ะ
ไม่อ้วนเลยถ้า17เนี่ย เดี๋ยวมันจะผอมลงกว่านี้อีก กินให้ปกติแล้วก็อาจจะออกกำลังกายเพิ่มขึ้น นะครับแล้วถ้ามีอะไร ไหมมันอะไรอยากเพิ่มไหมเพราะเดี๋ยวจะไม่ทันละ
หนูจะต้องเป็นเพชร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 ทั้งตัวไหมคะ
ไม่ต้องเพชรหรอกค่ะเดี๋ยวพี่ลองคิดให้ดูให้คิดให้ดูดีอีกทีนึง
พี่ไม่อยากใส่เพชรใช่ไหม
ใช่
ไม่ชอบเพชร
หนูไม่ชอบวิบวับ
ไม่ชอบอะไรวิบวับ
ไม่ชอบ
ใช่แต่ถ้าแบบสร้อยเนาะอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบเป็นเกาะอกเพชรอย่างเงี้ยหนูจะแบบ
ก็อกไม่กลัว
กลัว
เกาะอกไม่กลัวค่ะ
แต่กลัวเกาะอกเพชร
ก็อกไม่กลัวนะ
ใช่แต่ถ้าเป็นเพชรหมดเลยหนูกลัวใช่ค่ะ
เลื่อมอะไรไม่ชอบโอเค
สร้อยชอบ
ได้ค่ะ
โอเค ไปตามเบอร์10มาเลยครับ
ขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ทันไหม
ทันเหลือด้วยครับ
V10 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 ของไหนก็ได้เข้าเลย